สวัสดีครับ อยู่กับช่อง SINGHA THE KOP อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปที่เตือนความจำคนแก่ โอ้โห เมื่อกี้นั่งปรับนานมากกลัวลืมเลย นะครับ คือไปซื้อกล้อง เรียกกล้องอะไรกล้องเว็บแคมมาหนึ่งตัว ครับ เพราะว่าอยากให้มันชัดๆเป็นไฮแบบ 4K เลยเนี่ยตอนนี้ ชัดมาก นะครับ ทีนี้เวลาปรับไปปรับค่าตั้งกล้องปรับยังไง ก็เลยไม่รู้ ไม่รู้ชื่อไม่รู้นะครับ ก็เลยนั่งปรับไปปรับมาปรับไปปรับมาทำฉากหลังโน่นนี่โน่นโอ้เยอะแยะอะไรมากมาย นะครับ โอเคอ่ะ ไปดูกันว่าปรับตั้งกล้องแล้วปรับยังไงนะครับ เราก็ มาหน้านี้เลย อันนี้ผมเปิดเป็นโหมดสตูดิโอนะครับ โอเค อ่ะโหมดสตูดิโอนะ ก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะครับ เวลาที่เราทำภาพนะครับ ก็ส่งไปที่ โน่นก็โอเค อันนี้เป็นแคปหน้าจอด้วยนะครับ อ่ะ มาลองดูกันเลย นะดูหน้าตรงนี้แหละ เอาโหมดธรรมดาแหละโอเคอ่ะ ไปที่ วิดีโอตรงแหล่งข้อมูลนะครับ ผมตั้งเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ source นะครับใช่ไหมsource ซ้ายมือ scene นะครับ ไปที่ video capture device ก็คือกล้องนะครับ ถ้า text นี่คือข้อความนะ display นี่คือการแคปหน้าจอนะครับ เอาหน้าจอขึ้น Video Capture Device เสร็จแล้วคลิกเข้าไปเลย นะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่าเราใช้อุปกรณ์อะไรอยู่ ตอนนี้เนี่ยผมใช้อุปกรณ์ USB 2.0 PC Camera นะฮะ ถ้าแตะไปปุ๊บ มันจะแสดงให้เห็นว่านะครับ จะเห็นว่ามีกล้องอะไรบ้างที่เรา กำลังใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้กล้อง USB ก็คือกล้องตัวที่เป็นกล้องซื้อมาใหม่เชื่อมต่อนะครับ ถ้าใช้กล้องนี้ก็ ดูแหล่ง ที่จะนำกล้องเข้าไปด้วยนะ ถ้าเป็น ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องตัว ที่อยู่กับโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ โอเค เปลี่ยนกลับมาใหม่นะ กับ USB ครับตกลง โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นการสลับกล้องแบบง่ายๆนะครับทำไว้เพราะว่า โอ้กว่าจะทำได้แต่ละอย่างแล้วทีนี้พอจะย้อนมาดูนะครับย้อนมาดูวิธีการทำเราก็ ความจำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับก็เลยทำไว้เก็บใน YouTube ของตัวเอง นะครับโอเค ก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ใครที่ จะทำ นะครับก็ ทำได้นะครับทำได้ด้วยตัวเอง นะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้คนแก่ทำไว้กันลืม <laughs> bye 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 การเปลี่ยนกล้อง ใน OBS ครับผม ไปละ